น้อมมโน สัมโมทนี ด้วย สุนทรีรส จะขอ อวยพร เป็นกรสด สุนทรพจน์ ลำพันธ์ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ว่า ภานุเอี่ยมศรี น้ำใจ แสนดีเกื้อกูล
และเราได้รับความกรุณาจากยูเนสโกประกาศรับรองให้เราเป็นเมืองมรดกโลกด้านวัฒนธรรมนะครับ สิ่งเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำให้เห็นถึงความสำคัญของพระนครศรีอยุธยา นับตั้งแต่พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เป็นต้นมานะครับ ดังนั้น ภาคส่วนของพระนครศรีอยุธยาจึงได้จัดงาน ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก แต่อย่างไรก็ตามทีนะครับ การจัดงานในปีนี้ เราคงต้องคำนึงอย่างสำคัญอย่างยิ่งก็คือมาตรการที่จะป้องกันและลดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของสถานการณ์โควิดนะครับ ซึ่งท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดคุณหมอพีระก็จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับพวกเราว่าการจัดงานเตรียมการนั้นทุกท่านหากมาเที่ยวชมงานแล้วท่านจะต้องมีความมั่นใจนะครับ ว่าเราจะไม่รับการแพร่เชื้อในขณะเดียวกันเราก็จะลดความเสี่ยงที่เราจะแพร่เชื้อไปยังคนอื่นเช่นเดียวกันนะครับ งานก็จะมีทั้งความสนุกสนานบนพื้นฐานของวิถีชีวิตแบบใหม่ New Normal นะครับ ผมขออนุญาตได้นำเสนอในภาพรวมเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับ ในรายละเอียดก็คงจะให้ท่านรองสมศักดิ์กับท่านนายแพทย์ธีระได้นำเสนอต่อไปครับ
ในงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกซึ่งกำหนดจัดในวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ เป็นการจัดงานซึ่งว่างเว้นมาหนึ่งปีนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด เพราะฉะนั้น เชื่อมั่นว่าตื่นตาตื่นใจทุกกิจกรรมนะครับ ในกิจกรรมต่างๆเราเยอะมาก ถ้าดูจากประกาศจังหวัด เรามี สิบแปด กิจกรรม แต่ใน สิบแปด กิจกรรมเรามีกิจกรรมย่อยอีกนะครับ ซึ่งรวมแล้วก็หลายสิบกิจกรรม เริ่มตั้งแต่กิจกรรมขออนุญาตนำเรียนเฉพาะกิจกรรมสำคัญนะครับ เพราะถ้าพูดหมดนี้เวลาไม่พอแน่นะ
นี้ถึงแม้ว่าในภาพของการระบาดของโควิดนะครับซึ่งประเทศไทยตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีการดูแลเรื่องนี้ได้ดีที่สุดในเป็นที่หนึ่งของโลกเลยนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะควบคุมไม่ให้มีการระบาดในประเทศสำหรับงาน ยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเนี่ยจุดสำคัญที่สุดที่ต้องเน้นก็คือคนที่จะมาท่องเที่ยวทุกคนนะครับต้องแนะนำให้สวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกคนอัน
ครับดังที่ที่เรียนไปแล้วนะครับว่า อยุธยาเรามีความภาคภูมิใจ ที่เราเป็นราชธานีเก่า เราได้รับการยอมรับจากยูเนสโก สิ่งที่ยูเนสโกประกาศรับรองความเป็นมรดกโลกนั้นผมอยากเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเดี๋ยวพอเสร็จจากการแถลงข่าวแล้วทุกท่านเดินมาที่ข้างหลังผมเนี่ยนะฮะที่ป้ายมีโลโก้ของยูเนสโกนะครับท่านจะเห็นข้อความสำคัญอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับที่ยูเนสโกได้ประกาศรับรองอยุธยาของเรานะครับว่าเรามีจุดเด่นในเรื่องอะไรบ้างนะครับอยากให้ท่านได้มาอ่านเพื่อร่วมชื่นชมร่วมกันนะครับ ในเรื่องของการมาเที่ยวงานนั้นนะครับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบสาม นะครับซึ่ง ในบริเวณงานนั้นมีความกว้างขวางมากนะครับอย่างแรกเลยนะครับภูมิศาสตร์ของเราสภาพทางถนนภายในเกาะเมืองอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างนะครับผมเองกับทางตำรวจและทางอาสาสมัครทางท้องถิ่น จะพยายามจัดระบบการจราจร ให้อำนวยความสะดวกกับทุกท่านให้มากที่สุดนะครับรวมทั้งที่จอดรถนะครับที่เป็นส่วนกลางนะครับที่จอดที่เป็นจอดไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้ทราบแต่ก็จะมีบางพื้นที่นะครับที่ได้มีองค์กรบางส่วนนะครับที่เปิดให้บริการก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับส่วนที่สองก็คือระบบรถสาธารณะนะครับทางขนส่งจังหวัดก็จะมีจุดที่จอดรถไม่ว่าจะเป็นรถตุ๊กๆมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับสามารถจะเช่านะครับแล้วก็ว่าจ้างมาจนถึงจุดของบริเวณงานได้นะครับในส่วนของภายในงานนั้นนะครับเราก็จะมีรถ รถรางนะครับเจ็ดคันนะครับซึ่งก็จะหมุนเวียนกันเพื่อมาส่งที่จุดสำคัญสำคัญนะครับในปีนี้ จะพยายามแก้ปัญหาของปีที่แล้วนะครับปีที่ผ่านมาก็คือว่า พอรถรางเรามีไม่มากนักนะครับเพียงพอกับความต้องการเนี่ยพอเราเข้าไปในสถานที่ที่มีสภาพผู้คนจำนวนมากนะครับการหมุนเวียนรถก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับในครั้งนี้ก็อาจจะปรับระบบนะครับเพื่อให้มีความคล่องตัวแล้วก็หมุนได้เร็วขึ้นรวมทั้งจะมีรถกอล์ฟไฟฟ้านะครับมาช่วยบริการเพิ่มเติมนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเราจะพยายามอำนวยความสะดวกรวมทั้งระบบของห้องสุขาทั้งหลายนะครับจะพยายามปิดจุดอ่อนที่ได้มีผู้เที่ยวชมในปีก่อนๆนะครับได้เสนอแนะไว้นะครับจะพยายามทำให้ดีที่สุดโดยเฉพาะความปลอดภัยทั้งในเรื่องอาชญากรรมนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจกับทีมงานนะครับจะดูแลท่านให้เต็มที่นะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับชาวพระนครศรีอยุธยารอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับเราจะรับทุกท่านนะครับให้มาเที่ยวชมงานอย่างมีความสุขและมีความปลอดภัย กลับไปทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับมาเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ธันวาคม สองพันสิบสาม ครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านภานุ ย้ำสิงห์ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่าน
เท่าไร ตรงนี้ ยังสดใส เพราะมีเธอชิดใกล้ สบตา ยามสายลมพลิ้วในคืนค่ำยังอุ่นใจ ทุกครา ทุกคืนคืนแต่เธอยังนิทรา ชื่นอุรา สองเรามาผูกพัน เธอหนอเธอฉันมีแต่เธอในหัวใจ เธอหนอเธอไม่มีผู้ใดเทียมเท่าทัน มีแค่เธอผู้เดียวชะตาได้ไหมมัน คนสำคัญ ของฉันเสมอ เพียงชาติใดถ้าเราไม่อาจได้คู่กัน ในชาตินั้นจะยอมเปลี่ยวใจเธอไร เธอ จะชาติใดขอใจติดตามให้พบเจอ เธอหนอ เธอ ฉันเป็นของเธอ ผู้เดียว น่ากินจริงๆเลยนะเจ้าคะ อันนี้อะไรเหรอเจ้าคะ ขนมนี้ชื่อทองจี
ครับก็คือดังที่ผมเรียนเมื่อตอนแถลงข่าวสักครู่นะครับว่า อยุธยาเป็นบ้านเป็นเมืองมาหกร้อยเจ็ดสิบปีนะครับและมีช่วงที่เป็นราชธานีอยู่ถึงสี่ร้อยสิบเจ็ดปีนะครับสิ่งเหล่านี้ได้สร้างรากฐานทั้งงานประติมากรรมงานจิตรกรรมงานศิลปกรรมงานวรรณคดีนะครับที่ยังคงเป็นต้นแบบให้ประชาชนชาวไทยยังได้ยึดถือปฏิบัติกันนะครับและได้ร่วมชื่นชมกันมาโดยตลอดนะครับเราเราโชคดียูเนสโกประกาศรับรองเมื่อพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับให้เป็นนครมรดกโลกนะครับสิ่งเหล่านี้จึงเป็นต้นทางของการเกิดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกการจัดงานก็เพื่อที่จะประกาศว่า ชาวอยุธยามีความภาคภูมิใจที่เราเป็นต้นแบบของมรดกไทยในหลายๆเรื่องในขณะเดียวกันเรามีความภาคภูมิใจที่เราเป็นมรดกโลกนะครับงานเหล่านี้ก็จัดกันเวลาต่อเนื่องมาหลายปีนะครับยกเว้นปีที่แล้วนะครับที่เราประสบปัญหาเรื่องสถานการณ์โควิดนะครับเราก็ได้งดการจัดงานไปมารวบจัดในปีนี้นะครับสองปีมารวมจัดในหนึ่งปี ความยิ่งใหญ่นะครับความที่น่าตื่นเต้นสิ่งที่ทุกท่านได้เคยชื่นชมกันมาเป็นที่กล่าวขานกันมาในอดีตนะครับในปีนี้เราจะพยายามจัดนะครับให้ยิ่งหย่อนไม่น้อยกว่าทุกปีนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานีของแสงเสียงสื่อผสมนะครับตลาดย้อนยุคนะครับที่ท่านไม่สามารถใช้เงินปัจจุบันซื้อได้นะครับท่านต้องใช้เงินเบี้ยแบบโบราณนะครับในการจับจ่ายซื้อของนะครับตลาดถนนกินเส้นกินกุ้งนะครับรวมทั้งร้านกาชาด สิ่งเหล่านี้รอทุกท่านมาชื่นชมไม่ว่ารวมทั้งเรื่องโอท็อปนวัดวิถีนะครับรอทุกท่านมาร่วมชื่นชมในงานตลอดระยะเวลาสิบวันนะครับสิบวันสิบคืนในงานนี้สิ่งที่เราคำนึงอย่างที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลอดภัยในเรื่องการเดินทางในเรื่องของทรัพย์สินการโจรกรรมอาชญากรรมทั้งหลายนะครับเราจะดูแลทุกท่านให้ดีที่สุดสำคัญที่สุดก็คือเป็นการท่องเที่ยวภายใต้มาตรฐาน New Normal นะครับก็คือจะต้องมีการปลอดโรคนะครับลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคสิ่งหนึ่งที่อยากจะเน้นย้ำก็คือว่ามาเที่ยวงานแล้วทุกท่านควรต้องพกหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยนะครับวันนี้ผมขออนุญาตในขณะแถลงข่าวนะครับถอดออกแต่จริงๆก็คือชาวอยุธยานั้น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีใครกาดตกเลยนะครับตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนที่ผ่านมาเราไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยเราจึงคาดหวังว่าเราจะพยายามเตรียมงานนี้ให้ดีที่สุดนะครับทุกคนมีความสุขมีความสนุกสนานนะครับได้รับความรื่นรมกลับไปจากกิจกรรมต่างๆภายในงานในขณะเดียวกันทุกคนต้องปลอดภัยจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยครับ